អាក្រមុំស្រីស្ដើងសំពើបងឃើញកលួងអាស្រីដើរថាបងកកាយបាដៃអាដងឌីដៃមួយអាទៀងកកាយហិចហិចអាទឹកភ្នែកបងហូតស្រក់ណូថាបងកកាយបាដៃដងនាងអើយបងទុកេរសិនអើយកូន พี่รักงานน้องจริง ไม่ทิ้งน้องไม่สามวัย โป้ยเซียนรักน้องหมดใจ รู้ไหมแม่นงอาครางเชอเชอเชอ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้โยยสรูล่ะ เฮ้ย เริ่มเต้า នៅប្រទេសគេបានរឹម ฮัลโหลสอง โอ้ไม่หมดเกือบ ចាញ់โป้ยเซียน <laughs> โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีแม่บางปูนต้องเรือคเนียและอดจูอดนุ่มโอ้ยเก้าอี้ว่างนะครับขยับมาข้างกระโดดไล่กันนุยเมียวครับผมครับ เข้าข้างในเลยครับคุณพี่ครับเสื้อดำ หนุ่มหล่อใส่แมสดำครับ นะฮะเข้าไปข้างในคอกเลยครับ <laughs> คลายกีท่าโนมาตรการบาทយើងក៏ต้องធ្វើតាមគេទៅធ្វើណាក៏ធ្វើតែរួចរួចงานช้างយើងទៅក៏ว่าអញ្ចេះគឺទៅបានโป้ยเซียนមកអុយឯងមកបញ្ចប់អាក្រយស្ដាយអូយស្ដាយខុនសឺតធ្វើយ៉ាងណាទេបាទណូស៊ីមស្រិនឯងงานช้างយើងឆ្នាំនេះក៏ជួយជួយមើលគ្នាបងប្អូនសុស្រីខិនយើងណូធ្វើយ៉ាងណាទេបាទរឹមលីងក៏អុយស្រួលអង្គុយកៅអីរឹមបានបាទเต้นเลยรำเลยนะครับบนเวทีรำได้นี่กองมมุดเตรเจริญนี่กี่เรื่มลือเก้าอี้มัน วันนี้ขอบคุณนะฮะนายห้างไพโรจน์ซาวด์ด้วยแล้วกันครับที่ได้นะฮะ จัดหาศิลปินนะครับวันนี้ก็เป็นตัวแทนอีกคนหนึ่งนะฮะดาวตลกพื้นบ้านอีสานใต้นะครับโป้ยเซียนสุรินทร์ศิลป์นะครับมาแสดงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็ยังไม่จบนะกันตรึมเหลืออีก กี่วันหน้านี้23เนาะ24 25 26นะฮะอีก3คืนนะครับแดนเซอร์ก็สวยๆนะครับยังโสดทุกคนเลยแต่รู้สึกว่าแดนเซอร์เสื้อเหลืองนะ โป้ยเซียนใส่ชุดแดงอันนี้ถูกกันแล้วใช่ไหม โอเคใช่ไหมอันนี้โอเครีสอร์ทเซเรน่าใช่ไหม มีกินนี่เละๆละออนหน้าบ่เคยโมล แดนเซอร์รู้จักกันนะครับขยันจริงๆนะฮะกลางคืนเต้นกลางวันหวานแหขายครับ วันนั้นได้ปลาบึก2 กิโลให้โป้ยเซียนไปเอา <laughs> แม่นัดไปเอา สองทุ่มครึ่ง ปลาบึกก็มัน <laughs> นะครับขอให้มีความสุขทุกๆท่านแล้วกันครับส่งท้ายนะฮะปีนี้นะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วอะไรที่เก่าๆทิ้งไปให้หมด อย่าเก็บเอาไว้เมียเก่าอะไรผัวเก่าทิ้งให้หมดเลยอะไรที่เก่าๆทิ้งให้หมด ใช่ไหม ยี่ชัยรันจวนกิทายชัย เหมือนนักดนตรีเหมือนกัน อะไรที่ใหม่ๆโอ้ทำไมใหม่อะไรที่เก่าๆทิ้งให้หมดกลองเก่าทิ้งให้หมดเบสทิ้งให้หมดซื้อใหม่เลยปีใหม่ เพราะว่าทีมงานของเราใช้โครงการคนละครึ่ง <laughs> ใหญ่ดอลกีผมค่อยเต้า ตอนนี้จะได้แล้วเยียวยา 5,000 นะฮะผมลงทะเบียนไปแล้วแต่ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่หัวหน้า <laughs> นะครับศิลปินนะครับอ่ะ อย่าเสียเวลาแล้วกันครับเดี๋ยวฟังกันตรึมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันครับ FC ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม อ่ะอาจารย์มือซอ พร้อมยัง มือซออาจารย์จบนะฮะมือซอกระดอเบี้ยว อ่ะลุย เฮ้ยเฮ้ยชื่อ เฮ้ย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 ไอ้โยย ไอ้ยิ้มหน่อยเนียงยิ้มหน่อย เมียนโกนสไรโมย แม่อ้อยเต้าเธอการเรียนจบปริญญาถ้าเธอการีมึงก็ เรียนจบปริญญาถ้าเธอการีมึงก็โน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บานสีประแค โจลแม่ เนียงเพลกสระเนียงเมียนความสองมาลบสระ ลบเสร เนียงเมียนความสองมาลบสระลบเสร ไอ้ใช่ใช่ใช่ เต้นได้รำได้ครับอยู่ข้างในนะอย่าออกเส้นที่เขากั้นเอาไว้ สนุกสนานเต็มที่ครับ ขอเสียงทีมงานรันจวนหน่อย จดหน้าไม้ ตะเซรปรับ บานรับตึกพเนกแม่โฮร กุนสไรขั้นแม่นางอ้อยใหญ่อันเจมเจ้า กุนสไรขั้นแม่นางอ้อยใหญ่อันเจมเจ้า เฮ้ย ไอ้โยย เริ่มเจ้า วันนี้ขอบคุณ ไอเอส ด้วยแล้วกันครับผมนะ บานอ่านน้อยจดหมาย จึงได้ แม่ตนละเวย กนสไรคันแม่ ทะเนียงมันบานหลบโม กนสไรคันแม่ ทะเนียงมันบานหลบโม มันหลบโมได้ใหญ่เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รางวัลน้ำใจด้วย อันเจมมาโกน ก็มินนาพอ ปะบาโม อันเจมเจ้า ตึกตาเจียตึกกระเดา อันเจมเจ้า ปรสไร ตึกตาเจียตึกกระเดา อันเจมเจ้า ปรสไร ขอให้มีความสุขทุกๆ ท่านแล้วกันครับผมนะ ฮึบ ฮึบ อันนี้ให้แล้วไม่เอาคืนนะ จำมาปี ก็เจ้าตา จำป้า ก็เจ้าใหญ่ เจ้าโปร เจ้าสไร ใหญ่อันเจมเรียสา เจ้าโปร เจ้าสไร ใหญ่อันเจมเรียสา ขอบคุณทีมงานแม่ยกลิเกครับ จากต่างประเทศด้วยแล้วกันนะ ฮึบ ฮึบ ส่งออนไลน์มา ขอให้มีความสุขนะ ยาวไปเลยครับผม ชื่อ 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 ไอ้ย้อย อีพอเรื่อมนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ เมียนตาหนูมวยเนียงเอ้ยกระเดกมาแดนลวก เมียนตาหนูมวยเนียงเอ้ยกระเดกมาแดนลวก ถ้าเกิดกรอกุยจั่ว นะไว้ปีรไว้ใบ เกิดกรอกุยจั่ว ไว้ปีรนะไว้ใบ เมียนตังนะเจ้าโปร นะเมียนตังนะเจ้าสไร ฮิ ชิ ชิ ไอ้ยอย นะเมียนตังเจ้าโปร เมียนตังเจ้าสไร นองเนียมเจ้าตัวสายไตร ตลกไตรอันลวงถม เนียมเจ้าสายไตร ตลกไตรอันลวงถม ตาชอบจับนาไตรนะไงยายชอบจับกรม ตาชอบจับไตร ยายชอบจับกรม ถ้าไตรยาตูย ไตรถมไม่มุมมังตูโอยตา เนียงเฮย ไอ้มุมมังตูโอยตา บายกัดจับตืออำปวง ย ยันตรงอังเบียสรา ฮิฮิยะ บายกันจอบตืออำปวงยันตวงอังเบียสราถ้าอ้อยตาโหบตาภาษากรันตาต่อกำมาลังนาอ้อยตาโหบตาภาษากรันตาต่อกำลังใหญ่ตบปะสังอาร์ตาตบปะนะสมอสลัง ชิฮึบฮึบ ใหญ่ตบปะสังอาร์ตาตบปะสมอสรังถ้าเนื้อมเจ้ารระมงระมังปะสรังตะนิขลอยเนื้อมเจ้ารระมงระมังปะสรังตะนิขลอยใหญ่รถโจเรียนสราตารถโจลกูขโมยนี่ ใหญ่รถโจเรียนสราตารถโจลกูขโมยใจไม่อาสรังตะนิขลอยเด้งกลอยตระเปิลเจ้าจะไม่อาสรังตะนิขลอยเด้งกลอยตระเปิลเจ้าเย่ เฮ้ยเฮ้ย ขอให้มีความสุขทุกท่านแล้วกันนะครับผม เพิ่มจังหวะอีกนิดหนึ่งแล้วกันครับผมยาวไปยาวไป ชิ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  มอบไอ้โกนประซาต้องเอาเรื่องเนีย ใครที่เป็นลูกแสบ ฮึบฮึบฮึบ ปีจับมาได้เลยปานเนียงเนอสะเดิงโอนเนยถ้ากำโอยสไรงา บังจับได้เน่ปานเนียงเนอสะเดิงโอนเนยถ้ากำโอยสไรงา แม่เนียงแม่เนียงจีทาเน แม่เนียงแม่เนียงจีทาลอเนียงเอ้ยบังสมเลียทเนียงสไร เนียงเอ้ยบังสมเลียเนียงสไร บางกรอนอปีปรึงเนอกระหม่อมเนียงเอ้ยบางเรกตึกตะนำบาย บางกรอนอปีปรึงเนอกระหม่อมเนียงเอ้ยบางเรกตึกตะนำบาย แดนเซอร์เนียงชอบอันใหญ่ปังกลายช่วย อาแดนเซอร์ชอบอันใหญ่ปังกลาย ละเนียงเฮยบังสมเลียทเนียงสไรเน เนียงเอ้ยบังสมเลียเนียงสไร บายจรูนอบายมัน มันเจนนาอ้อยบายทางไงเว้ยกะลังเบ บายจรูนอบายมันเนอมันเตือนอ้อยบายทางไงเว้ยกะลังเบ โกนประสานลับโมปีเส โกนประสาลบโมนาปีเสร ละเนียงเฮยกัดบ่ชนังจังเอร เนียงเฮยกัดบ่ชนังจางเอ ช่วยช่วยช่วย อายอยแบกยือ กุยบันเธอ กุยบันจิ ฮึบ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  เปียเดล บางปรับ ละเนียงเฮยเปียเดลบางอันใหญ่ เปียเดลเน่ บางปรับ กระหม่อมเนียงเฮยเปียเดลบางอันใหญ่ บ่แม่อ้อยเนียงตัวยัวประไดทำไม บ่แม่อ้อยเนียงตัวยัวประไดทำไม ละเนียงเฮยอ้อยบ้านยางประบอง เนียงเฮย ลูกอีนอกก็ห้อยดันล่ะลูกอีลือ เฮ้ย ก็ดันอาจารย์ดอดขโมย ขอบคุณครับ คัดชะ ยาวไปครับอาจารย์มือซอนะ เดี๋ยวจะได้พบกับ คุณแม่เนตรนางอรุณรุ่ง ไอ้ยอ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 ยช่วยช่วยช่วย งัด ช่วยช่วยอบุตจำบุตอบุตจำบุตเนี่ย เริ่มละออพอ เอ อาทาสรนอโอย ฮะเอิงเอฮะเอิงเอย อาทาสรนองอาโอยยนงอยชนะโอยคลุนลวนสรนองนาโอยยนงอยชนะโอยคลุนลวนคลุนบองอดนาปรูปวนนงอยดำบายโฮเปง อาทากีเมียนคนีคนีนงอยเมียนกูว่ากำแปลงกีเมียนคนีคนีนงอยเมียนกูว่ากำแปลงทบองดำบายโฮบเองนงอยกำแปลงทนึงอัคเนอ อายอย ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยแล้ว ขอให้มีความสุขแล้วกันครับผมช่วยช่วยช่วย โอ้ยฮอต ฮะเอ ปการีการโรเย เออ ฮะเอิงเออฮะเออเอิงเออเย ปการีการุยการีการุย การีการุยการีการุยปกาบองเตมุยสรอยตึกไอ้บางพองโอ้สรมีน้อยอย่างเซกโลโซ ปกาตีเองตีอาศัยกำเดรกำลองกาตีเองตีใส่กำโดรกำลองสรอยตึกไอ้บองพองอาคลายปกาเมียนกุนเอ เฮ้ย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 อายโอยสรูละแม่เว้ย ขอให้มีความสุขทุกๆท่านแล้วกันครับผม ชื่อ ฮึบฮึบฮึบ อี กัวเลื่อนโอ้ย ฮะเออ ฮะเอิงเออฮะเออเอิงเออเย ปะกัวลันนาโอ้ยยปะกัวลันในตะบงกัวลันนาโอ้ยย กัวลันเอตะบงเฉลยโมเกิดพงยังไงมาโจลว่าพงยืง อัฐากระวาวโอ้ยยกระวาววาว กระวาวโอ้ยยกระวาววาววับอาเธอได้แค่น้องสลับยังไงประกับมุยงน้องอาคเนย ฮึบฮึบอันนี้ขอบคุณทีมงาน FC นะคณะลิเกด้วยแล้วกันครับที่มาช่วยเชียร์ช่วยชมนะครับ ศิลปินมาเยอะครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินลิเกกันตรึมเจรียงครับมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีฮึบฮึบเฮ้ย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  อันนี้ได้กี่สรูล ชั่ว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  บึดจำบึดบึดจำบึดบึนบึด ขอบคุณครับขอบคุณ ด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณพระเอกลิเกด้วยแล้วกันฮะกับนางเอกลิเกด้วย ขอบคุณครับขอเสียงหน่อยเร็ ว โอ้แบกยื้อเปลี่ยน อีกิสเรกิสรูลกี้ โอ้พอตาบ้านขาด อัดข้าวต้มตัวรุ่งหอย ระนาอยู่มาอ้อยไหมทมเลย อ๋อขอบคุณด้วยนะฮะตัวแทนพี่รันจวนนะครับอันนี้เดินทางมาจากต่างประเทศ <laughs> ออนไลน์มาแบ่งได้ครับเดี๋ยวไปช่วยแกะข้างหลังเนาะ เพิ่งได้นี่แหละ <laughs> 4-5 ปีแล้วโควิดมาลิเกไม่มีงานนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติด้วยแล้วกันครับขอบคุณ ไอเอส ขอบคุณในห้างไพโรจน์ซาวนะครับที่ให้ศิลปินกันตรึมลิเกอันนี้เป็นตัวแทนแล้วกันครับศิลปินตลกพื้นบ้านอีสานใต้บัดโป้ยเซียนสุรินทร์ศิลป์คงจะจำกันได้นะครับดูใน YouTube หรือว่าใน TikTok ใช่ไหมครับ <laughs> ดูได้นะครับที่โลกโซเชียลนะฮะ โอเชียลไอ้ทาโลโซเชียล ใหญ่หลังสริวอ่ะ นะครับก็มาชมกันอีก3วันนะครับก็อย่าลืมนะกันตรึมมีอีก3วันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันครับเดี๋ยวพบกับคุณแม่ เนตรนางอรุณรุ่งนะครับ ศิลปินกันตรึมดังนะฮะในชุด ใยเธอตา โอ้ตาเธอใยหรือใยเธอตา พิธีกรครับอยู่ไหนครับ ยังไม่มาถ้าไม่มาเดี๋ยวผมยึดเวทีนะฮะ ทุกวันนี้ก็ชอบยึดอยู่แล้วใช่ไหมพี่น้อง หีออร์นะ
เดี๋ยวคือตอนนี้หมดสคริปต์เพลงแล้วล่ะครับ
<laughs> ครับ
หมดเพลงแล้วล่ะครับ
เหนื่อยครับเหงื่อออก
อ๋อ อ๋อจะกลับไปพักใช่ไหมครับ
ลงไปก่อนครับเดี๋ยวให้
อ๋อเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
ครับขึ้นมาใหม่โอ้อันนี้ดีเจหนุ่ม
อ่ะ ครับครับครับ
อุ้ยได้ยินเสียงหลายวันแล้วไม่เคยเจอตัวจริงเลย
อ๋อ
โอ้ยครับอันนี้ดีเจชื่ออะไรครับผมขอถามชื่อนิดหนึ่ง
ครับผมครับ ผมชื่อ ดีเจลำต้นครับ
ชื่อลำต้นอุ้ยชื่อตรงกับผมเลยครับ
ครับ อะไรครับผม
ผมชื่อลำเซียนครับ
อ๋อ
อ๋อจำเมียนลำลงขี้ตกเลยดีเจหนุ่มเสียงหล่อนะฮะโสดไหม
ครับ โสดสิครับผม
ยายผมว่างอยู่นะ
โอ้ย งั้นถามคำเดียวเลยครับตอนนี้
ครับอันนี้ฉีดหรือยังครับ
ฉีดแล้วครับผม
ผมก็ฉีดเหมือนกัน
ฉีดวัคซีนเหรอครับ
ฉีดไข้ด้วย
อ๋อควายวัคซีน
หมอสุรินทร์ฉีดเก่งมาก
เดี๋ยวผมต้องไปยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนฟังผมก่อนพี่ผมฉีดแล้ว2
<laughs> อ่า ครับ
เข็ม
ฉีดวัคซีน
ครับเข็มแรกซีนาเรต
ซีโนแวคซีโนแวค
โอซีโนแวค
ครับผมเข็มที่สอง
เข็มสองเข็มสองไฟเบอร์
ไฟเซอร์
โอไฟเซอร์
เออ
คือนี่
แหมมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับไฟเบอร์
ครับ อ่ะพี่ก็2 เข็มเหมือนกัน
สองเข็มครับผม
แล้วไปฉบคันก็ได้
<laughs>
ใจขว้ามฉันก็ได้อย่างนี้ก็เป็นเตือนอันนี้พี่ฟังเขมรออกไหมครับ
ได้แต่คำทะลึ่งทะลึ่งครับผม
ทะลึ่งทะลึ่งไม่ได้นะครับที่สุรินทร์นี่
ครับผม อ๋อ
เขมรต้องสุดยอด
อ๋อครับครับ
เห็นไหมตั้งแต่วันเปิดพิธีเนาะ
ครับ
อันนี้พี่น้องเนนเอหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
เห็นใส่ชุดสี
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ อ๋อครับดีแล้วอย่าเนาะ
<laughs> ครับผม
เปิดให้มันถูกประเพณีบ้านเราจะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
โอ้ย เบาๆก่อนผมกลัวได้ออกไปโหนกระแสอีก
ไม่ต้องโหนกระแสครับโหนเชือกเอาเลย
ครับผม
อันนี้เราเล่นนิดนึงครับเพื่อความสุขให้กับแฟนคลับเขามาดู
ครับผมครับ เอาอีกสักสองเพลงไหม
สองเพลง
อ่ะอีกสักสองเพลงได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวจัดให้ต่อเลยแล้วกันเนาะ
ครับผมได้
โอเคปรบมือกับโป้ยเซียนครับ
นี่เองพ่อใหญ่น้องกีนานแต่ชนะอีกสองเพลง อ้าวโอละนายกันจ้างเจ๊กมัวป้องไอ้หนุ่มมิกสีมาลูกมือซอคนนี้สีเก่งครับ ถึงตัวเล็กแต่สีเก่งมาก โสดครับมือซอผมครับน้องมิก แต่รูปโปรเขาเป็นรูปดำเพราะว่าเขาไม่ค่อยเปิดเผยตัวจริงนะฮะ สีเก่งไหมลูก อ๋อเพราะกบาลยังปิงกุย เตเวียมันตั้งไว้รุ่ยปีละเงี้ย อิลกี้อิลกี้หนูเอง ชื่อ ชื่อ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  โอ้โมตีได้ อย่าโอละนายนานายเอ่ยเอ่ยนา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 ยเอ่ยว่านายเอ่ยนายเอ่ยชลบอกงาเรยเรยนะแม่เวยกระเรือมมาชลบอกงารำมาเพยแม่เวยกระเรือมนี่ เชเชเช นูนเอ๋ยเนียงนูนนูนเฮยสไรนูนนะนูนเฮยเนียงนูนนูนเฮยสไรนูนนะแม่เนียงปั๊มปูนโอ้ยนูนชับทมนี่ชะโอละนาย นานายเอ๋ยเอ๋ยนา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 ยเอ๋ยชลบอกงารำมาเพยแม่เวยกระเรือมมาชลบอกรำมาเพย แม่เวยกระเรือมเม จำเฮยจำมาจูบจำมาเฮยจำจูบมาจำเฮยจำจูบจำเฮยจำจูบมาจำสไรดอบยบมันเคยมุธนะมนองนี่ชะโอละนาย นานายเอ๋ยเอ๋ยนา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 ยเอ๋ยชลบอกงารำมาเพยแม่เวยก็เรือมมาชลบอกงารำมาเพยแม่เวยก็เรือม ชื่อฮึบฮึบฮึบ จนลชนำทำไมใส่เนียงเป็นนาครูมุมมาจนลลาชนำทำไมใส่เป็นครู មុំអុយនេះហៀងឆាប់ធំណាបានរឹមមកកាច់រៀមនេះឆាអូលណាយណាណាយអើយអើយណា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 យអើយឆលបងអារំមកភើយម៉ែវើយក្ររឹមមកឆលបងរំមកភើយម៉ែវើយក្ររឹម ជួយស្រីអើយនាងស្រីស្រីហើយចោនាងស្រីស្រីហើយនាងស្រីស្រីហើយនាងស្រីនាងចេះអញយាយកមេស្រីមនីលគីឆាអូលណាយណាយណាយណាណាយអើយអើយណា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 យអើយឆលបងអារំមកភើយម៉ែវើយក្ររឹមមកឆលបងរំភើយម៉ែវើយក្ររឹមឆាឆាឆា អាយអើយស្រួលហេហេអេហាអើងអើយកាន់ចាញ់អាជេកហើយនឹងអើយទុំនួក្រលកាន់ចាញ់ជេកហើយនឹងអើយលូតទុំនំនួក្រលក្រវត្តកូនចលនឹងអើយធ្វើខ្លួនយួបដីអីមីនេះដេញធ្វើខ្លួនយួបដីដេញជាកេះរាវហឹបហឹបអាអេហាអើងអើយកាន់ចាញ់ជេកហើយនឹងហើយកាន់ចាញ់ជេកខ្វាប់កាន់ចាញ់ជេកហើយនឹងហើយកាន់ចាញ់ជេកខ្វាប់បបាតនងស្លាប់នឹងហើយតនើបកូនមេមអាមួយយំស៊ីនឹងហើយអាពីរយំច្រំអាមួយយំស៊ីនឹងហើយអាពីរយំច្រំយំអត់ស៊ូនំនឹងហើយយំច្រំក្បាលបាយអេហាអើងអើយកាន់ចាញ់ជេកហើយនឹងហើយដេកហើយវ៉ារឿនៅកាន់ចាញ់ជេកហើយនឹងហើយដេកហើយវ៉ារឿនៅលឺមើតបងទៅនឹងហើយកាន់ជ្រូអាសូតកាន់ជ្រូណាតិចតិចនឹងហើយខ្លាចបងវ៉ារូហូតកាន់ជ្រូណាតិចណាតិចនឹងហើយខ្លាចបងវ៉ារូហូតកាន់ជ្រូ อะโซทะอ่อยบองว่าโจลี ช่วยอายโยขอให้มีความสุขนะ ขอบคุณทีมงานสับเปอร์ซิ่งด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆแล้วกันครับที่ร่วมสนุก ฮะโอ้ยระเอ้ยทีมงาน <laughs> อะขอทีมงานขอเสียงทีมงานละออดแดนหน่อย ไว้สดเสรคลังเต็กเล็กนุ่ม ไอเองกับเบกยืดเปรียด ขอบคุณด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากๆนะฮะ ต่อไปก็พบกับคุณแม่เนตรนางอรุณรุ่งแล้วกันครับศิลปินฮะในค่ายเพโรซาวพีอาร์ซาวแล้วกันครับขอบคุณพี่ดีเจ สุดหล่อด้วยแล้วกันครับผมนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวได้บอก2เพลงครับผม
สองแล้วครับ
2แล้วเหรอ
ครับ
โอ้สงสัยจะเหนื่อยจริงนะครับเดี๋
เหนื่อยจริง
ยวให้ไปพักก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนครับปรบมือกับโป้ยเซียนหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้โหอิจฉาพวงมาลัย พวงมาลัยพวงนี้นะฮะโอ้เยอะกว่าค่าตัวผมทั้ง10 วันที่ผ่านมาอีก <laughs> นะครับเอาละครับทุกคนครับผมก่อนที่เราจะไปพบกับศิลปินท่านต่อไปนะครับย้ำนะครับกฎกติกาการชมของเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตือน